เดี๋ยวเราจะเข้าสู่หัวข้อแรกนะครับในบรรดาหัวข้อทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับที่เราพูดถึงในตอนต้นเนี่ยเรามีอยู่4หัวข้อนะครับอันนี้ก็เป็นหัวข้อที่1ก็คือเรื่องของความหมาย องค์ประกอบนะครับกลไกและมิติของสังคมโลก อันนี้สังคมโลกเนี่ยครับคำว่า world society หรือประชาคมโลกนะครับเป็น global community เนี่ยมันก็หมายถึงการรวมตัวเป็นสังคมในระดับโลกนะครับเพื่อทำกิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งของรัฐนะครับองค์การระหว่างประเทศบรรษัทข้ามชาติแล้วก็องค์กรเอกชนระหว่างประเทศที่ไม่ใช่รัฐ มีรูปแบบของการปฏิสัมพันธ์ทั้งที่เปิดเผยและก็ไม่เปิดเผย แล้วก็มีจุดมุ่งหมายที่จะรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มตนเองและของโลกเนี่ยร่วมกัน ในระบบของสังคมโลกนะครับ ก็เป็นระบบรัฐที่อยู่ภายใต้บริบทของสังคมโลกที่ต้องปฏิสัมพันธ์ระดับหน่วยงานระหว่างประเทศที่หลากหลายนะครับถูกขับเคลื่อนไปภายใต้แบบธรรมเนียมแล้วก็กฎเกณฑ์ระหว่างประเทศรัฐในระบบสังคมโลกเนี่ยจึงไม่ได้มีอิสระนะครับที่จะเลือกกระทำหรือไม่กระทำกิจกรรมหนึ่งๆเสียทีเดียวหากแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับโครงสร้างโลกที่เกี่ยวข้องกับการผลิตการแลกเปลี่ยนการต่อรองซึ่งครอบคลุมทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อมด้วย คือปกติเราจะเข้าใจว่าในแต่ละประเทศเนี่ยรัฐหมายถึงประเทศนะครับ มีอิสระ ในการที่เราจะทำหรือไม่ทำอะไร อยากจะเป็นอย่างนี้หรือไม่อยากจะเป็นอย่างนี้คือมันพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับเพราะว่า เราไม่ได้เป็นดาวดวงเดียวหรือเกาะเดียวที่ตั้งอยู่เป็นเอกเทศโดดเดี่ยวประเทศต่างๆนะครับประเทศต่างๆหรือว่ารัฐต่างๆเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมโลกครับมันเป็นส่วนหนึ่งของสังคมโลกของประชาคมโลกเพราะฉะนั้นเวลาที่มันจะตัดสินใจทำอะไรหรือไม่ทำอะไรเนี่ยมันจึงไม่ได้มีอิสระแท้ๆหรอกครับแต่มันต้องคำนึงถึงการอยู่ร่วมกันกับส่วนอื่นๆที่เหลือของโลกด้วย คราวนี้ในองค์ประกอบของสังคมโลกเนี่ยเราจะดูเราเข้าใจมันได้เนี่ยมันต้องเข้าใจว่ามัน มีผู้แสดงครับมันมีตัว actor นะครับหรือเป็นผู้แสดงบทบาทระหว่างประเทศเนี่ยอย่างแรกเลยคือประเทศเนี่ยแหละครับชาติรัฐแล้วก็จะมีองค์กรระหว่างประเทศองค์กรระหว่างประเทศเช่นอะไรบ้างสหประชาชาติอย่างเงี้ยองค์กรแบบ UN อย่างเงี้ย UNESCO อย่างเงี้ยหรือว่าเป็นองค์การการค้าโลกอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะมีผู้แสดงบทบาทที่มีอำนาจเหนือรัฐคือไม่ใช่รัฐแต่มีอำนาจเหนือรัฐเนี่ยเช่นอะไรบ้างนะครับ อย่างในสมัยก่อนในยุโรปเนี่ยเราจะเห็นว่า ศาสนาจักรเนี่ยศาสนาจักรที่ กรุงโรมพระสันตะปาปาก็จะไม่ได้เป็นรัฐนะครับแต่ว่า มีอำนาจที่จะสามารถควบคุมหรือว่ากดดันหรือว่าให้การรับรองรัฐต่างๆได้เลยมีอำนาจเหนือรัฐแล้วก็จะมีพวกสัมพันธมิตรก็คือเป็นการเกาะกลุ่มกันจับมือร่วมกันแล้วก็แสดง ออกไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งประหนึ่งว่าเป็นคนคนเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่ามาจับเป็นอย่างอาเซียนนะครับอาเซียน มารวมกันเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันมีรัฐหลายรัฐหลายประเทศนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นเรื่องอะไรด้วยครับมันก็จะมีการจับกันเป็นเรื่องๆไปบ้างนะครับถาวรบ้างชั่วคราวบ้างแล้วก็จะมีองค์กรข้ามชาตินะครับที่ไม่ใช่รัฐบาลองค์กรข้ามชาติที่ไม่ใช่รัฐบาลมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นพวกบริษัทขนาดใหญ่นะครับบริษัทขนาดใหญ่พวกนี้ก็จะมีอิทธิพลก็ไม่ใช่รัฐบาลเหมือนกันแต่ว่าก็มีอิทธิพลกำหนดบทบาทของโลก Microsoft อย่างเงี้ยหรือว่าอย่าง Google อย่างเงี้ยครับก็เป็นองค์กรนะครับแล้วก็ มีบทบาทในการเมืองโลกในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเช่นกันแต่ว่าไม่ใช่รัฐบาลครับ สุดท้ายก็เป็นปัจเจกชนก็คือคนแต่ละคนนี่แหละครับก็เป็นตัวแสดงนะครับส่วนหนึ่งของ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ เช่นกัน กลไกของสังคมโลกนะครับ มันก็ ประกอบไปด้วยคือเป็นประเทศนะครับประเทศ ที่มีอธิปไตยหรือว่าเป็นองค์กรเนี่ย แล้วมันก็ บวกกับปทัสถานกฎหมายสถาบันระบอบเนี่ยมันก็ทำให้เกิดมาเป็นสังคมโลกนะครับสังคมโลกมันประกอบไปด้วย2ส่วนนี้ถ้าจะแบ่งแบบกว้างที่สุดคร่าวๆที่สุดนะครับ เราจะเห็นว่าสังคมเนี่ยมันเป็นหน่วยย่อยที่เล็กที่สุดถ้าเราคิดว่าโลกทั้งใบเป็นสเกลที่ใหญ่ที่สุดสังคมเนี่ยเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดสังคมหลายๆสังคมมันประกอบกันขึ้นนะครับก็กลายเป็นประเทศประเทศหลายประเทศประกอบกันขึ้นมาก็เป็นโลกทั้งใบนะครับ ให้นักศึกษาลองพิจารณาดูนะครับว่า กิจกรรม ต่างๆเหล่านี้เป็นมิติของสังคมโลกด้านใดนะครับก่อนอื่นเรามาดูมิติสำคัญของโลก6ด้านก่อนนะครับเราค่อยไปดูภาพพวกนั้นว่าภาพพวกนั้นมันจัดว่าเป็นมิติที่สำคัญของโลกด้านใดนะครับก็มิติที่1ก่อนมิติทางด้านการเมืองมิติทางด้านการเมืองก็คือเป็นความสัมพันธ์เชิงอำนาจนะครับมิติที่2ก็เป็นทางการทหารอันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้กำลัง แล้วก็มิติทางเศรษฐกิจนะครับก็เป็นเรื่องของการทำมาค้าขายต่างๆนะครับแล้วก็มิติทางด้านสังคมและวัฒนธรรมดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องทั่วๆไปใช่ไหมครับไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกับความสัมพันธ์ระหว่าง หน่วยต่างๆหรือรัฐต่างๆในโลกเลยแต่จริงๆแล้วเป็นมิติด้านที่สำคัญมากๆแล้วมันแทรกซึมอยู่ในทุกอนูของชีวิตเราเลยนะครับมิติที่5ก็เป็นมิติทางวิทยาศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีนะครับแล้วก็มิติสุดท้ายเป็นมิติทางด้านกฎหมายภาพแรกนี่ครับ มิตินี้เป็นมิติด้านอะไรอันนี้ก็เป็นมิติทางด้าน วัฒนธรรมนะครับมิติทางด้านสังคมและวัฒนธรรม ถ้าอย่างอาหารเนี่ยล่ะอาหารถือว่าเป็นด้านอะไรอาหารก็เป็นด้านสังคมและวัฒนธรรมเช่นกันนะครับนี่เราจะเห็นว่ามีการแต่งกายนะครับไปตามวัฒนธรรมต่างๆมีการแต่งกายมีค่านิยมต่างๆตรงนี้ก็เป็นมิติทางด้านสังคมและวัฒนธรรมเช่นกันจะเห็นว่ามิติด้านสังคมวัฒนธรรมเนี่ยมันอยู่ในชีวิตประจำวันเลยครับ มันอยู่ในแทบทุกเรื่องนะครับแทบทุกเรื่องซึ่งดูเหมือนว่ามันจะไม่เกี่ยวกับเรื่องอำนาจหรือความสัมพันธ์อะไรเลยแต่ว่า มันเกี่ยวนะครับ มันมีอิทธิพลสูงมาก หรือว่าอย่างกีฬา เนี่ย เป็นมิติด้านไหน
Gapo le, apa mani ke tabako.
ลืมปิดไมค์ป่ะครับ มิติด้านกีฬาเนี่ย มันถ้าเอาตรงๆเนี่ยมันจะเป็นด้าน สังคมวัฒนธรรมใช่ไหมล่ะแต่ว่ามันซ้อนครับ ก็คือว่า มันมีหลายๆอย่างเนี่ยรวมอยู่ในนี้กีฬาเนี่ยมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะครับ และในบางครั้งเนี่ยมันมีเรื่องการเมืองปนด้วยเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แน่นะครับมันไม่แน่ว่าในเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยมันจะแยกขาดเป็นมิติใดมิติหนึ่งไปอย่างชัดเจนโดยที่มิติอื่นไม่เกี่ยวเลยก็ไม่ใช่บางทีมันปนกันหลายมิติมากเราจะเห็นว่าอย่างเรื่องเลสเตอร์เนี่ยเลสเตอร์ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยก็เป็นเรื่องของกีฬาซึ่งดูแล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับ การเมืองใช่ไหมแต่มันก็เกี่ยวนะครับก็คืออย่างแรกเลยมันเกี่ยวกับเศรษฐกิจแน่ๆแล้วเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เกี่ยวกับการเมืองอยู่แล้วเศรษฐกิจการเมืองมันไปด้วยกันนะครับ แล้วพูดถึงว่าการที่จะมีทุนจากประเทศที่อยู่อีกฟากหนึ่งของโลกเนี่ยสามารถเข้ามาถือครองความเป็นเจ้าของในสโมสรของอีกประเทศหนึ่งได้เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ได้อะมันต้องมีเงื่อนไขที่เปิดก่อนนะครับ ก็คือ เงื่อนไขทางการเมืองมันต้องเปิดให้ทำลายข้อจำกัดทางเศรษฐกิจจากนั้นอ่ะทุนมันถึงจะสามารถที่จะเคลื่อนที่นะครับจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งได้คนไทยสามารถที่จะไปบริหารกิจการในอังกฤษได้ แล้วจริงๆแล้วมันสโมสรในอังกฤษเนี่ยมันก็ไม่ใช่สโมสรที่แบบเป็นท้องถิ่นแต่เพียงอย่างเดียวนะครับมันก็มีผู้ติดตามฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยทั้งโลกด้วยเพราะนั้นมันเป็นกิจกรรมของทั้งโลกไม่ใช่เป็นกิจกรรมของแค่ชุมชนหรือว่าประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นแบบนี้มันจะเห็นได้ชัดเจนครับว่าอันนี้เป็นมิติของการเมืองและเศรษฐกิจแน่ๆเพราะว่าไอ้ลักษณะของการประชุมนานาชาติระหว่างผู้นำประเทศต่างๆที่จัดขึ้นในเวทีนู้นเวทีนี้เนี่ยหัวข้อในการพูดคุยเนี่ยมันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจเป็นเรื่องของการเมืองอย่างชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเวทีพวกนี้มันก็ปะปนมาด้วยเรื่องของวัฒนธรรมบางทีมันก็มีประเด็นทางการทหารมีเข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นมันจะมี ในเรื่องหนึ่งเรื่องเนี่ยมันเราสามารถมอง จากมิติต่างๆเนี่ยได้หลากหลายมิตินะครับมันอาจจะมีหนึ่งมิติที่โดดเด่นขึ้นมาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ามิติอื่นเนี่ยมันจะไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยเลย หรือว่าอย่างล่าสุดเนี่ยภาวะในปัจจุบันเราเนี่ย เราพบกับ ภาวะการแพร่ระบาด ของโควิด -19 อย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ใช่แค่เรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มันตามมาถึงเรื่องของเศรษฐกิจใช่ไหมครับการเมืองคือเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ย มันจะผูกพ่วงอย่างอื่นเข้ามาด้วยเสมอ แล้วมันจะเห็นว่าอย่างในยุคปัจจุบันเนี่ยถ้าสมมติเราย้อนไปเมื่อ100-200 ปีก่อนเนี่ยเกิดการแพร่ระบาดของโรคระบาดขึ้นมาเนี่ย มันจะไม่กระทบกันรุนแรงพังกันทั้งโลกแบบนี้แต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยการเคลื่อนย้ายผู้คนเคลื่อนย้ายทุนเคลื่อนย้ายกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆข้ามพรมแดนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สะดวก และก็รวดเร็วเพราะฉะนั้น พอพรมแดนมันเปิดกว้างแบบนี้เวลาเกิดปัญหาขึ้นมาในที่หนึ่งอย่างเช่นเป็นโรคระบาดเนี่ยมันก็จะลามไปทั่วโลกอย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นได้รับผลกระทบเนี่ยไปพร้อมๆกันหมดเลยในทีเดียวภาพสุดท้ายนี้จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนะครับแล้วก็การค้า ความเปลี่ยนแปลงทางด้านนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันก็จะมีผลให้ทำให้ส่วนอื่นของโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยเช่นกันพอเกิดนวัตกรรมใหม่อย่างเช่น เราทุกวันนี้เราใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยหน้าจอเป็น touch screen เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ Apple ก่อนที่อเมริกาก่อน เสร็จแล้วมันก็ไปถึงที่ต่างๆในโลกเนี่ยภายในปีนั้นเลยครับอย่างรวดเร็วแล้วทุกคนก็เปลี่ยนวิถีชีวิตการใช้ชีวิตของตัวเองไปตามนั้นเพราะนั้นโลกมันก็เลยไม่ได้แยกกันมันกลายเป็นโลกใบเดียวกันอย่างเต็มที่นะครับแล้วมันก็จะพัวพันอยู่กับเรื่องของเศรษฐกิจการค้านี่สูงมาก การที่เราสามารถที่จะติดต่อกันผ่านเทคโนโลยีได้เนี่ยทำให้เราสามารถที่จะซื้อขายข้ามประเทศได้ใช่ไหมครับเรื่องของวงการการขนส่งโลจิสติกต่างๆมันก็โตตามใครที่เคย ซื้อของในช่องทางออนไลน์บ่อยๆก็จะรู้ดีว่าของบางอย่างเราซื้อผ่าน Lazada Shopee เนี่ยบางทีมันไม่ได้มาจากประเทศไทยอ่ะมันมาจากประเทศอื่นมาจากจีนมาจากอะไรเงี้ยซึ่งในสมัยก่อนมันทำไม่ได้ในโลกปัจจุบันเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องปกติไปเลยหรือในด้านความมั่นคงนะครับในด้านการทหารในความขัดแย้งต่างๆเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยความขัดแย้งเนี่ยมันก็จะไม่ได้กลายเป็นประเด็นร่วมของโลกขนาดนี้นะครับถ้าไม่นับอย่างสงครามโลกอย่างเงี้ย ปกติแล้วสงครามมันก็จำกัดบริเวณตอนนี้มันก็กลายเป็นอย่างเรื่องของการก่อการร้ายเนี่ยก่อการร้ายมันไม่ได้เป็นความขัดแย้งอยู่ภายในประเทศใดประเทศหนึ่งแต่มันกลายเป็นเหมือนว่ามันเป็นประเด็นของโลกทั้งใบครับแล้วมันก็ข้ามพรมแดนออกไปอย่าง IS หรือว่า ISIS เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่แค่ซีเรียนะมันอยู่ในทั้งภูมิภาคตะวันออกกลางมันเป็นปัญหาร่วมครับ ของมนุษย์ในโลก